สวัสดีครับ เย็นๆมาที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกหก นะครับ เดินชมสวนกันนะครับ อันนี้ก็คือครบรอบ หนึ่งปีนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ทุกอย่างครับในเนี้ยก็ทยอยปลูกเรื่อยๆ นี้ตอนนี้ ก็สะเดาก็ สูงมิดหัวแล้วนะครับ สูงมากแล้ว เราก็ปลูกแซมกันไปกับไผ่ หนึ่งปีนะครับที่ ระยะเวลาที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ เติบโต ตามเวลาพอสมควรอาจจะมีหญ้ารกหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ายังไม่ตัดเพราะอากาศมันร้อนมากเลย พอร้อนมากๆแล้ว พื้นหน้าดินมันแข็งนะครับ เราก็จะไม่ ไม่ไม่ตัด เราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ประมาณปลายเดือนเราถึงจะตัด นี่นะครับ มะพร้าว ก็ ค่อนข้างโตนะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ มีฝรั่งนะครับ ก็ห่อห่อไว้ ตอนนี้พอได้กินนะฝรั่ง แต่ว่ามันยังไม่โต น่าจะเป็นรอบหน้าที่มา อันนี้ก็จะเป็นค้าง บวบเหลี่ยมนะ เรา มันจะวายแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาออก อาจจะมอง ไม่ค่อยเห็นแล้ว มันแก่แล้ว นี่ครับ มีกล้วยนะ มีกล้วย มีฝรั่ง ฝั่งขวามือก็จะเป็น นี่ครับ สะเดานี่โตเร็วนะครับ โตเร็วมาก ก็ ประมาณสองเมตรแล้ว หน้านี้ก็จะมอง แบบ แห้งๆหน่อยนะครับ รอบข้าง แต่ว่า ในสวนโคกหนองนาของเราก็ เขียวอุดมสมบูรณ์นะ เพราะว่ามีน้ำ ข่าก็ มีผลผลิตพอสมควร ข่ากับตะไคร้ก็ทยอย เอาไปขายนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ปลูกไว้เพื่อขายหรอก ตะไคร้ปลูกแค่กันดินสไลด์นะครับ มัน มัน เกินความคาดหมาย แล้วได้ขายแล้วก็เป็นผลพลอยได้ไป นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ นั่นเป็นสะพานนะครับ สะพานคันดิน ข้ามเข้าไปข้างใน ก็โอเคครับ ก็ จะประมาณนี้ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะมี แปลงทดลองนะครับ เราจะปลูกไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งพร้อมกับแซมยางนาไปนะครับ ไม้ป่า เพราะมันคนระดับกัน เราจะลองดูว่า มันจะมีผลอะไรไหม มันก็เป็นอุโมงค์นะครับ เริ่มเป็นอุโมงค์แล้ว ความหวังไว้อยากเป็นอุโมงค์ต้นไม้นี่ก็เป็นแล้ว นี่ครับ ฝรั่งหูจ้วนสือนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บไปชิมดูนะครับ มีหลายลูกแล้ว ไซส์ก็น่าจะพอทานได้ทาน นี่ครับ น้ำมะพร้าวก็สองเมตรแล้ว โต อันนี้ยางนา ก็สวยดีครับ เพราะว่ามีน้ำมันไม่ค่อยขาดน้ำก็ ค่อนข้างสดใส ออกหนอ ขยันออกหนอนะครับ มีน้ำรดทั้งปีก็คิดว่า มันจะสร้าง รายได้ให้เรา รายวันละให้เราได้นะครับเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากแค่ว่า แค่ประคอง พอมีรายได้เสริม เวลาที่เราจะมาอยู่นี่ครับ สูงสูงลิบเลยครับมะพร้าวหนึ่งปีนะครับอันนี้ หนึ่งปีครบหนึ่งปีวันที่เมื่อประมาณวันที่หกนะที่ปลูกชุดเนี้ย ไผ่ก็ปลูกวันที่หกเหมือนกัน ไผ่กับมะพร้าวนี่ปลูกพร้อมกัน ตอนปลูกก็โอ้โหอากาศร้อนมากเหมือนกันครับร้อน ร้อนมากมายเลย ครับบรรยากาศโคกหนองนาของเรา ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ครับสุดทางของเรานะครับตอนหลังน่าจะเป็นไม้ป่านะครับ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ไผ่อุโมงค์กล้วยอุโมงค์มะพร้าวนะครับ ในอนาคต อันนี้เขตแดน แดนเราพอดีนะครับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นี่ครับเป็นแนว ด้านหลัง นี่ก็เป็นแนวด้านหน้านะครับ ยาวมา ก็จะประมาณนี้ครับหญ้ากำลังรกเดี๋ยวก็จะตัดประมาณไปปลายเดือนนะครับ